มีหนึ่งงานมาฝากกันด้วยเป็นการมอบประทานรางวัลนะครับเชิดชูเกียรติศรีกุลบุตรกุลธิดานะครับก็จัดกันไปเมื่อวานนี้นั่นเองครับ เรียกว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับทิ้งทวนให้กับวันพ่อที่เพิ่งผ่านมานะครับสำหรับงานประทานรางวัลเชิดชูเกียรติศรีกุลบุตรกุลธิดาเทิดไท้องค์ราชันนะครับให้กับเหล่าคนในวงการทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่เป็นแบบอย่างในการทำความดีเพื่อสังคมและกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนั่นเองครับโดยได้รับเกียรตินะครับจากหม่อมเจ้าหญิงประภาพันธ์พานุพันธ์กรโกศิยกาศนะครับเป็นประธานมอบรางวัลงานนี้เหล่าคนบันเทิงก็ตบเท้าเข้ารับรางวัลกันอย่างหนาตานะครับนำโดยผู้จัดคนเก่งอย่างพี่หน่องอรุโนชานะครับสาวบุ๋มปนัดดานะครับจ้าจ๋าพิมรตา ไปจนถึงเก๋ชลดาBKPN ก็เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับแต่ละคนก็ปิติยินดีกับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้พร้อมให้คำมั่นนะครับว่าจะยืนหยัดทำความดีตอบแทนสังคมแบบนี้ตลอดไปด้วยครับ
สำหรับทางสภาศิลปินสร้างสรรค์สังคมนะคะก็ได้มีการคัดเลือกศิลปินดารารวมถึง ในส่วนของคนทำงานเพื่อสังคมจริงๆนะคะจากหลากหลายแขนงค่ะก็วันนี้พวกเราเองก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็เป็นเกียรติกับพวกเราอย่างมากค่ะ
ก็ ปลาบปลื้มนะคะเป็นเกียรติมากๆนะคะเพราะว่า ความกตัญญูถือเป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่มากนะคะก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจแล้วก็คิดว่าตรงนี้เราก็พยายามที่จะ รักษานะคะให้รักษาคุณความดีแล้วก็ตอบแทนผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของเรานะคะ